สวัสดีครับ พบกับช่องเอิร์น Channel นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้บ้านนุกเกอร์เหมือนเดิมครับ แจ็คกี้ซาน
สวัสดีครับผม ปิ้งปลาไข่ครับผมไปเพิ่งไปเอามาแต่แพร่ครับ ปิ้งปลาไข่นี่
ป่าฝนตกป่ากำลังขึ้นนะช่วงนี้
ปลาไข่ตอนนี้จึกสะดุ้งได้แล้วครับเพราะว่ามันบ่แม่นยามไข่ปลาแล้วแต่ว่ามันจะยังหลงหลงเหลืออยู่คัดมาแต่ตัวไข่ครับผม
อืม อืมป่าไข่บ้างครับ
เหยียบ เกลือ แซ่บๆเนี่ยกำลังลงปิ้งครับรอทานจักหน่อย
นะ กินกันเลยครับ
ไฟแห้งๆอยู่
แล้วนุกเกอร์กำลัง ล้างบักฮุง ฝานบักฮุงตำครับ เมนูมื้อนี้ อืม บรรยากาศเฮา
เอาได้บ่คือ ทาน
เลย
เนาะ
ว่านั่น
ปิ้งปลาอันบ่มีมันหรือว่าพริกดูเอา
ปิ้งปิ้งปลาเก็ด
พี่ก็ดูเอา
นี่
โอ้
บ่
<laughs>
เผาป่าไอ้ตัวนี้
บ่บ่ได้กินเกล็ดมันดอก
ทำกันก็ก็เผาปลานิล
เอาทานใส่อะไรเปล่าต้องเอาเกลือใส่
การครับเดี๋ยว พอดีมีเนื้อครับมื้อนี้ ใหญ่ส่งเนื้อมาให้
เดี๋ยวพอยังทำ
แล้ว บ่พ้นย่างค่ำนะบ่ได้กินดอกมันแพง
เคยกินอยู่
นะครับเดี๋ยวสิย่างครับ
เก็บโตบานเนาะเลยเนี่ยเนาะ
จะย่างพอดีปิ้งปลาสุกครับพอดีมันเศร้าเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวให้มันน้ำแข็งข้างในมันละลายอีกหน่อยก่อน อ่ะแล้วเราสิเฮ็ดแจ่วจุกัน นี่ถ้ากินคือจุบ้านเฮาบ่น่าสิแซ่บเนาะเนื้อนี่ รอเบิ่งครับ <coughs> ปานคงตับน้ำครับกินกับปิ้งปลา
ว่าปลามัน
บ้านนกเกอร์เหมือนเดิม
ปลาเผาในห้อง ปลาเขาบ่ได้กิน เด็ดมันในห้องกินเนี่ยมัน
บักฮุงอาจสิบ่งามครับ หาแม่บ้านมาฟันบักฮุงให้อยู่
แต่ตอนนี้เออถ่ายคลิปอยู่
<laughs> คือตอนใหญ่ อย่างนี้ก็
ทำไม
ขึ้นมือเรากันเด้อ เดี๋ยว
ให้สวยงาม อืมปลาเยอะ
แจ่วจุกับเนื้อ
ได้เรื่องที่ดีว่าค้างครับ
ตอนนี้ไงครับยังเสียบปลาบักฮุง ให้สบาย จกในครับจกในมาจกในออก อืม กรอบดี
ผมอย่างก็เป็นสั่นเด่น
นะ เดี๋ยวเลี้ยงสี่ตัวหกหูเดี๋ยวมันขึ้นไว้กับข้าวถือว่า
เอามันหน่อยได้เลย บ่เดี๋ยวมันเป่าไหม
มันได้บอก
อืม
นี่แหละพออยู่ฟานเครื่องเดียว นี่เดี๋ยวเขาจะเอา ข้างนอกกรอบๆครับข้างในยังมีเดียมมีเดียม เดี๋ยวรอชมครับมันจะออกมาเป็นยังไง นี่ใกล้ได้ทีแล้ว การแต่มันใหม่ แต่บ่ใหม่ครับต้องไฟแรงๆ ด้านข้างมันลงไป อันนี้เป็นเนื้อขาครับ โอ้ไม่ ปีน โอ้ย เบิ่งลูกเกอร์กำลัง
เฮ็ด
ตับบักฮุง
หลังจากนี้
ไอ้ลูกเกอร์ ลูกเกอร์สู้ฝีมือครับมือนี้
เอา แต่บ่แซ่บก็ต้องกินนะเพราะว่าเฮ็ดแล้ว
โอ้ปลาแดก กินนี่ก็หอมเลยวะ
แดก หอมได้กิน
อืม หอมมือห่วย เดี๋ยวรอเบิ่งครับรอเบิ่ง ครับสุกแล้วครับเดี๋ยว ชำแหละเบิ่งครับพี่เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย อืมมันข้างในครับเป็นไงเฮ้ยพอดี
กำลังถ่ายคลิป
เยี่ยมเลย ข้างนอกเห็นมันกรอบหอมครับ แต่มันสีบ่เคลื่อนเนี่ย ปลากิ่วซุ้มเนื้อเกรด A เกรด B เกรด C เขาปานใดครับ
อย่างนี้หน่อย
อืม
ฮะ
นี่ครับ
ทำไม
งงแม่งงแม่หรอ
ตามมึงบุรินคุณเอา
เอาทีแล้วบ่ล่ะ
เออ
แซ่บปากว่ะ
แจ็คจะยัง
นี่
ยังไม่แจ็คกินเพชรบ่ได้
อืมซื้อออกซื้อออก
เกลือเล็กน้อยครับโรยหน้า โรยลงไป
มีน
โอ้
ถ้ากระเสียบใส่เออ
โหเยอะๆใครดอก
<laughs> จับเลยครับ
เกียร์ เม็ดบนใหญ่เกียร์เขาจะเอาเม็ด
โอ้ย
เออนี่ละ
ทำลายเอื้อยสาวแล้วนี่
ได้การแล้วนี่ อืม
เฮ้ย
ได้การครับ เจียวเลยเจียวเลย
อืมกูอยากหอมหอมเลย
มีเดียมแรมีเดียมแร
กินข้าวกินหยังเลยบ่
อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย
มาตรงนั้น
นุกเกอร์ซิบเบิ้งนุกเกอร์ นะครับเป็นไงครับ
นี่ก็ตอนใหญ่แถมกัน
เดี๋ยวนะเขาสิตัวใหญ่ๆ
ตอนน้อยๆนี่แหละเอ้า
นะ
อืมใช่เลยอยู่
ดูเบื้องหลังไป
เราผมบ้าน เรื่องว่าบ้านเฮานี่คักกว่านี้
นี่ เนื้อเสือแต่อันนี้มันมันบ่หยาบอย่างนี้บ่ค่อยหยาบ นี่หยาบอยู่แต่เอียน เนื้อบ้านเฮามันสิหยาบเพราะว่าเขาเจ้าขาแต่งัวเฒ่า นี่ ข้างในครับข้างในยังสวยๆ ข้างนอกกรอบ น้ำจิ้มสูตรนุกเกอร์ครับนี่
สูตรมั่ว สูตรว่าจะเฮ็ดขม
อือหือ
แต่เป็นเปรี้ยว
มันเสียบเซ็กซี่ยังไง เพื่อเพื่อ เดี๋ยวผม นี่แหละเดี๋ยวรอเบิ่งผลงาน